ดีครับ
อืม
สะท้อนตาเวอร์
อะไรอะอันนี้เหรอ
เผ็ดเหรอ
เพจสะท้อน
พร้อมไหม ครับผมเอาเลยค่ะ เอาละครับ พร้อมนะ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ครับขอบโค้งสุดท้ายแล้วกับ EP สุดท้ายของพวกเราความประทับใจหรือวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรกันบ้างครับ
อืม
เริ่มที่คู่หลักก็ได้ครับ
อ่ะไป
ได้ไหม
ค่ะก็ <sighs> EP สุดท้ายแล้วก็ใจหายเหมือนกันค่ะก็ รู้สึกว่าพวกเราก็ผูกพันกับตัวละครมากๆวันนี้ก็ต้องส่งตัวละครทุกตัวละครกลับสู่นิยายแล้วก็ เนาะแอบใจหายเนาะ
อืม
ใจหาย
อืมใช่
ใจหาย
อืม
ใช่ ใช่วันนี้เราก็มีโชว์หลากหลายเลยค่ะแล้วก็เป็นโชว์ที่ยังไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน
อืม
ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็ของเฟยเมย์มีเต้นด้วยวันนี้
อืม
ใช่
ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆในงานแต่ขอ
อ่ะใช่
ยังไม่บอกว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรค่ะ
เฮงกับลูกนะ
ของเรา
ครับก็เตรียมโชว์มาฮะแทนกับปอกก็เตรียมโชว์มาเป็นโชว์ที่อาจจะไม่ได้ร้องเพลงไทยอย่างเดียว
ใช่
เฮ้ย
วันนี้เรา
เฮ้ย
เออ
มีเพลงแบบ
เออ
เพลงสากล
อ่า ใช่แต่ว่า
แต่เป็นสากลของ
ประเทศไหน
ลองรอลุ้นเพราะว่าที่แรกให้แฟนคลับที่เข้ามาดู
<laughs> ต้องรอดู
EP Final เนี่ยได้ดูเป็นที่แรกสำหรับโชว์ของเราทั้ง
ใช่
4 คนไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนครับ
อืมอืมอืมค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้แต่ละคนเตรียม part ของเรื่องการนอกจากการแสดงแล้วก็มีโชว์เต้นแล้วจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆที่มาไหมครับสำหรับคู่เรา
เซอร์ไพรส์ก็
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะก็จะมี ประกาศอะไรบางอย่าง
หึ
อืม
ไม่รู้บอกได้แค่นี้
ไม่เลย
ประกาศแต่งงานหรือว่าประกาศคบกันงี้ป่ะ
ดีกว่า ไม่
เอาพูดเล่น
ไม่ใช่
ชงเหรอชงเหรอชงเหรอ
<laughs> ชง
ค่ะ
พูดเล่นพูดเล่น
อืม ตัวน้ำล่ะครับมา
ค่ะ
ของ
เสิร์ฟอะไรบ้างครับกับเฮง
อืม เอาจริงๆเมื่อกี้พี่เฮงพูดแล้วเนาะว่ามีเพลงเพลงหนึ่งแล้วมัน
มีเพลงครับมีเพลง
วันนี้ของเรามีประมาณสองเพลงพูดเลยละกัน
ไม่คือตอนนี้นี่ยังเหงื่อแตกมืออยู่เลยเพราะว่าเขินจาก
เออ ใช
ซี่รีส์ล่าสุดก็
อ๋อ
ครับฮะ
โอเค
นั่นแหละฮะ
เอ้ย
ก็ถึงว่าวันนี้ไม่ค่อยมองหน้ากันเลย
มีสอง
เฮ้ย
อืมเขาวันนี้เขาสวยมากฮะ
ยังไงสิ
อื
อื
เขาสวย
อืม
มไม่ได้พูดเรื่องงานละเออ
เขาสวย
ม
<laughs> เอาเล่นละเล่นก็เราก็มีวันนี้เรามีประมาณสองโชว์ซึ่ง
ใช่
อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงไทยเนี่ยแหละแล้วก็คิดว่าเพลงเนี้ยทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่า ตอนเราเลือกเพลงแล้วแบบเราได้ฟังเราก็แบบเนาะ มันแบบเล่าเรื่องความรักของแบบตัวละครป๊อกกับแทนได้แบบดีมากๆค่ะ
ดีมาก
ครับสำหรับโค้งสุดท้าย EP สุดท้ายแล้วมันจะมีพลิกล็อกอะไรไหมครับสำหรับการดูวันนี้
พลิกล็อก
พลิกล็อก
เออ
ไม่
มีไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีพลิกล็อก เป็นลงล็อกทุกตัวละคร
อ่าใช
ใช่
เลย
่
แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบคลายปมบางอย่างว่า
อืม
ใครปมใหญ่
ยังไงซิเหมือนแบบปัญหาทุกปัญหาที่เราเจอมาเนี่ย 11 12 EP เนี่ย EP 13เนี่ยก็คือจะแบบปัญหาทุกอย่างก็คือจะคลี่คลายแล้วค่ะ
จบด้วยความยินดีเหมือนมาเป็นสักขีพยานให้กับคู่เขาใช่ไหมครับสำหรับวันนี้
คู่เธอด้วยหรือเปล่า
ต้องรอดู
เป็นสักขีพยานให้กันและกันครับ
ให้กันและกัน
ให้ความรักของพวกเรามันประจักษ์สู่สายตาโลกในวันนี้
เอออะไรแบบนั้น
ต้อง
พูดถึงกระแส EP ที่ผ่านมาหลายๆคนก็พูดถึงอยู่ มันมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ ที่หลาย ๆ คนรอลุ้นว่าเฮ้ยวันนี้โค้งสุดท้ายมันมามันจะตรงกับความลงเอยหรือเปล่าสำหรับในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
กระแส EP ที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่
อู้ดุเดือดอยู่เนาะเพราะว่า
เราว่าถ้าพูดถึงถ้าให้เราพูดถึงคู่ตัวเองอาจจะเขินผัดกันพูดดีกว่า
ผัดกันพูดดีกว่า
ถ้าเป็นฝั่งคู่นั้นน่ะ ผมคิดว่าสำหรับตัวผมนะ ที่ถอดทุกอย่าง part ตัวละครแล้วออกมานั่งดู คือรอมานานมากที่แบบว่าจะเห็นกี้อะโดนพีมตามพูดเพราะๆพูดหวานๆใส่ แล้วก็คือทุกคนก็จะได้เห็น moment เวลาเขาอยู่กันสองคน ซึ่งมันน่ารัก
ใช่มันน่ารักมาก
บวกกับว่าอยู่กันสองคนที่ออนเซ็นอย่างเงี้ยหรือแบบที่แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจังหวะจุกจิกอยู่ใกล้ ๆ กันคือเขาน่ารักสองคนเนี้ย
ใช่นี่ชอบซีนที่อยู่บนที่นอนที่อยู่ตรงพื้นอ่ะเออแล้วแบบจุ๊บกันไปจุ๊บกันมาเพราะว่าเนี่ยอยู่หลังมอพอดี มันธรรมชาติแล้วก็แบบมันน่ารัก
อืม
ครับ
อมยิ้มกันเลยเดี๋ยวผมพวกผมก็อมยิ้ม
อ่ะ
ฟิน
ครับเขาพูดถึงซีนหวานของพวกเราแล้วประทับใจในซีนอะไรของเขาหรือกระแสแบบที่เราคิดว่ามันจิ้นของคู่เขาบ้างครับ
โอ้ของเขาค่อนข้างตะลึงเลยค่ะ เปิดมา
ดีพูดตะลึงนะเมื่อกี้ตะนึกว่าจะบอกว่าตลกตอนแรกอะตะลึงอยู่ใช่ปะ
ตะลึง ไม่ตลกนะเอาจริงๆดูแล้วแบบมันเขินมันมีความน่ารัก แล้วนี่แบบตอนอัด react กั้นเสียงไม่อยู่นี่แบบโหยหวนกันมาก
ใช่
หรอเออเดี๋ยวรอดูเลย
เออดีดีมากคิดว่าเป็น mood อีกตัวละครที่พอมันมาเข้าด้วยกันแล้วแบบเออดีไปหมดเลยน่ารักปอเขาตัวเล็กตัวน้อย
ลักกี้ไม่ห่วงเพื่อนเหรอ
ห่วงนิดนึงแต่ว่าเออสักทีไปเหอะอยู่กันมานานแล้ว
ไปเหอะ
วันนี้เขาสุดท้ายแล้วจะมีเซอร์ไพรส์อย่างที่บอก อาจจะแฟนๆอาจจะได้เห็นภาคต่อหรือเปล่าหรือยังไง
อุ้ย
เฮ้ย
หรือว่าจะมีตัวละครหรืออะไรยังไง
อุ้ย
พอบอกจะบอก
ภาคต่อเหรอคะ
เอางี้หรือเราพูดเลยว่าภาคต่อมันไม่มีแต่มันมีเซอร์ไพรส์อย่างอื่นแทน
มีเซอร์ไพรส์อย่างอื่นอ่ะ
ใช่
ซึ่งเอาจริงนี่สองคนยังไม่รู้เลยนะ
อ้าวเหรอ
จริง
เอ้า
เรียกได้ว่าถ้าเกิดจบแล้วก็อาจจะได้เห็นพวกเรามารวมตัวกัน
กันอีก
สำหรับโปรเจกต์นี้
อะไร feel นั้นไหม
เออใช่ใช่ใช่
feel นั้นแต่อาจจะอะไรก็แล้วแต่อาจหรืออาจจะเป็นแบบมีเรื่องถัดไปหรือเปล่าหรือยังไง บอกไม่ได้ยังพูดไม่ได้
ผู้จัดการจ้องอยู่ค่ะตอนนี้
เจ๊
ยังไงได้บ้างเนาะ
เพราะฉะนั้นให้ฝากถึง EP สุดท้าย วันนี้ได้มาร่วมดูกับแฟนๆด้วย ถือว่าเป็นสักขีพยานกับพวกเราคู่นี้
ค่ะ
ให้ฝากแล้วก็ให้ติดตามกันครับเผื่อจะได้ติดตามหรือจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบอยู่กับเราตั้งแต่แบบ EP 1 ยัน EP สุดท้ายขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ เห็นกันตั้งแต่แบบ EP แรก ๆ เลยก็ขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ฝากติดตาม EP นี้ด้วย มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ บทสรุปเนาะจุดจบอะไรเงี้ยทุกอย่างที่มันแบบว่า complete มาก ๆ ค่ะ
ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับรักปากแข็งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้น ทุกๆ คนมีความหมายกับรักปากแข็งมากๆจริง ๆ ครับ แล้วก็วันนี้มาเก็บความทรงจำไปด้วยกันครับ
ก็ค่ะก็อยากขอบคุณคนดูทุกคนค่ะ แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนักแสดงทุกท่านพี่ๆนักข่าวหรือว่าทุกคนที่ทำให้ซีรีส์ของเราเป็นที่รู้จัก ก็อยากขอบคุณมากๆในระยะเวลาตลอด 13 EP ที่ผ่านมาวันนี้ก็12 EP ที่ผ่านมา วันนี้ก็ EP 13 ก็อยากให้มาร่วมส่งตัวละครทุกตัวกลับสู่นิยายกันค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามพวกเรามาจนถึงโค้งสุดท้ายค่ะ แล้วก็วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่เราส่งตัวละครกลับเข้านิยาย แต่ว่าแอปแดงยังมีให้ดูวนได้นะคะ ดูได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ฝากบอกต่อเนาะ
ฝากบอกต่อค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
ขอกล้องนี้หน่อยครับกล้องนี้หน่อยหนึ่งสองโอเคกล้องนี้ต่อครับ
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยครับกล้องนี้สีขาวหนึ่งสองขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้หน่อยครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ขอกล้องพี่ด้วยจ้าหนึ่งหนึ่ง
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ
กล้องนี้ด้วยนะคะ หนึ่งสอง